พี่น้องป้องปาย <laughs> มื้อนี้มากินข้าวกันจ้ะ มากินข้าว มื้อนี้กวางเฮ็ดอัน มันบ่แม่นสุกี้ก็บ่แม่น ก๋วยเตี๋ยวก็บ่แม่น <laughs> ต้มเส้นเนาะ ต้มเส้น ต้มเส้นกับอัน อิหยังก่อน เออ นี่หยังก่อน จื่อบ่ได้ จื่อบ่ได้ ครับ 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 มาพี่น้องมากินข้าว ลูกนอนแล้วจ้ะ ลูกนอนแล้ว มีเวลากินข้าว กินข้าวบ่ายโมง มีผักคะน้า ใส่หนึ่ง ใส่ซอส ซอสอัน ซอสอันแม่อันสุกี้ สุกี้ก็บ่แม่น <laughs> กินสุกี้ก็บ่แม่น กินก๋วยเตี๋ยวก็บ่แม่น ต้มเส้นก็บ่แม่น รวมๆ กันนะพี่น้อง มา กินไปคุยไป แล้วก็ผักคะน้า ผักคะน้าลวก กินผักไปพร้อม อาจจะมีเสียงแทรกแหน่เด้อจ้ะ แฟนปู่ย่าเขาคุยกันอยู่ห้องกินข้าว แซ่บ มันปลา ทอดมันปลา ทอดมันปลากาย แซ่บ มักกิน โดนๆ กินเทื่อ มื้อนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์กินพิเศษนะ วันธรรมดากินสลัดพี่น้อง เห็นบ่ พี่น้องเป็นคือกวางบ่ อากาศหนาวเย็นๆ มายามมื้อเช้า บ่ว่าแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงยามใด ถ้าอากาศเริ่มรู้สึกเย็นเข้า จามตลอด ขี้มูกไหล บ่ได้เป็นหวัดเด้ คล้ายๆ ภูมิแพ้ คะน้าแซ่บดีว่ะ คะน้าลวกแซ่บๆ ซื้อมาลวกอีก ทั้งกินทั้งไห้ มาพี่น้องจะมาสู่ฟัง ว่าแล้วก็ทอด อันนั้น เดี๋ยวนะ มื้อนั้นกวางลงคลิปเป็นขนมเนาะ ขนมฝรั่งเศสนะ เป็นจั่งซี้ เป็นคลิปวิดีโอสั้นนี่ ขนมจั่งซี้ เฮ็ดของกะแล้ว มื้อนี้กวางก็เลยลงคลิปสั้นไป เขาเจ้ามาคอมเมนต์พี่น้อง อันแม่ญิงผู้หนึ่งมาคอมเมนต์ จักแม่ญิงจักไผล่ะ บ่รู้จักเขาเจ้าดอก ก็บ่ได้ว่าหยัง บ่เอามาขึ้นดอกจ้า เพราะว่าเดี๋ยวสิว่าเป็นประจอกประจานกัน บ่มีดอกจ้า เว้าสู่ฟังซื่อๆ อัน กวางกัน ถอดกัน แล้วก็มาพิมพ์ว่า จะอ้วกว่าซั่น พี่น้อง จะอ้วก แล้วก็พิมพ์มาว่า อะไรอะ จะอ้วกแหละ ว่าซั่น พี่น้อง เจ้าเป็นคือข้อยบ่ ลงคลิปไปนะ ก็บ่มักก็กดผ่านก็ได้ หรือว่าบ่มักจั่งใดก็อย่าคอมเมนต์จั่งซี้เถาะ มันเสียความรู้สึกนะพี่น้องเนาะ มันเสียความรู้สึก มันแบบน้อยใจนะ บ่แม่นน้อยใจ มันเสียใจ เฮาก็ลงคลิป เฮาก็อยากให้ผู้อื่นได้เบิ่งว่าเฮาอันหัดเฮ็ดเค้ก เฮ็ดขนมเนาะ พี่น้องเนาะ เฮาก็อยากแชร์นะ พี่น้องมาพิมพ์ว่าจะอ้วกแหละ ว่าซั่น เห็นข้อความแล้วก็เนาะ เจ้าเป็นคือข้อยบ่ ท้อแท้ แต่ว่าเฮาก็สิมาท้อแท้แค่เรื่องแค่นี้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ สู้ต่อไป ยอดซับก็บ่ค่อยขึ้นดอกพี่น้อง บ่ค่อยมีคน <laughs> เป็นเพื่อน แต่ก็สิพยายามให้ถึงดีที่สุด ทำไปเรื่อย แค่มีมื้อหนึ่ง <laughs> ได้ 1,000 คน <laughs> คัดดังนะพี่น้อง อากาศมันหนาว แดดก็บ่มี นี่ก็แวะมาทักทายเท่านี้พี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เป็นหมู่ๆ กันเนาะ เป็นหมู่กันไปเนาะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าว บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า